สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องจี้ตามต่อลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะครับงวดที่ผ่านมา สิบแปด สิงหาคมกะเลขวิ่ง เลขลักหน่วยเพิ่นเดินดีเด้อครับผมครับ ครับ งวดที่ผ่านมาพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะเลขออกสาม สี่ สี่ เก้า สามครับผม วิ่งลูดสี่วิ่งลูดเก้าเข่าเลยครับพี่น้องนี่เข่าเต็มเต็มเลยครับผมวิ่งลูด หน่วยล่างสามครับผม นี่แหละครับพี่น้องเลขพ่อเสริฐยับเผลอครับพี่น้อง เลขชุดเด่นรองกันหรือว่าเลขวิ่งลูด หลักหน่วยเดินดีครับผม เอา งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องเนาะยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับมาตามกันต่อเด้อครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อเสริฐ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อเสริฐลาวพัฒนากันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
พ่อเสริฐครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
ครับผม ครับผมครับผม
ครับพ่อ เต็มเต็มอีกแล้ว
อืมเออเอาไป
ครับ
เตรียมเตรียมกับไอ้ เอฟ ซี เพิ่นได้สู้เลยมานำเฮาดีๆแล้ว
ครับ
ให้มันให้มันสมความมุ่งมาปรารถนาที่ว่าพ่อเถิดต้องการเฮ็ดให้ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มันสำเร็จลุล่วง
เมียนอยู่ครับผม
ให้มันงวดนี้ให้มันงวดนี้แตกคือว่าสำเร็จแท้
ครับ
อืมรัฐบาลไทยงวดนี้แตกสำเร็จแน่นอน
โอ้ทั้งไทยทั้งลาวครับผมมื้อว่านนี่กัดคัก
อืม งวดมือมือมืออื่นนี่ก็คือเรามีความมั่นใจให้ เอฟ ซี นี่คือกันนะคือเก่านั่นล่ะ
ครับผม
เพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันไปทุกแนวทางมันมันจะไปตาม step step มัน
ครับถึง
คล้ายๆครับมันบุญบารมีเฮามันมันหนุนส่งกัน อ่า
ถึงเวลาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ถึงถึงเวลาบารมีเปิดละ
ครับผมสาธุครับผมจังใดก็ ก็ติดพอไว้เด้อครับผมว่าจะไทยลาวฮานอยครับผม
อืมเมื่อวานนี้เอาเมื่อวานนี้บ่จะฟังกันอ่า เอฟ ซี โทรมาหาประเสริฐหลายหลายหลายบ่อ่าอยากเข้ากลุ่มผู้ละคนก็บ่มีเงินหยังบ่บัดนี้ประเสริฐแล้วเอาบ่มีเงินก็บ่เป็นหยังประเสริฐสิ standby ไว้กลุ่มฟรีก็นั่นก็เอาแนวทางกัน ให้ข้าน้อยไปไปซื้อลองเบิ่งว่าได้ประเสริฐให้หกสามเก้าออกเก้าหกออกหกออกออกสามหกเต็มเต็มว่านี่ <laughs> เพราะ
โอ้ ตัดอยู่ในหันเลย
งามขึ้นว่างามขึ้นโทรมาเขากลุ่มยาวๆเว้ย
<laughs> ครับผม ครับโอ้เลขลาวเพิ่นกับแม่นครับผมเลขไทยนี่เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่นะครับผม
อ่าวันที่ยี่สิบสามครับ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าพอเสร็จไป นัดเอฟนัด เอฟ ซี เราถ้าผู้ใดผู้ใดใจฮ้อนผู้ใดอยากได้ก้อนหมู่พ่อเสริฐว่าคือจะตอนนี้ผู้ใดผู้ใดมาหาพ่อเสริฐกับบ่ได้เพราะพ่อเสริฐบอกว่าเข้าขันบ่มีสัจจะบอกไปแล้วมันบ่สักบ่ศักดิ์สิทธิ์บ่ขลัง บ่
ครับผม
อยากได้ดีแต่วันที่ยี่สิบสี่หลังเที่ยงคืนคุณโทรคุณโทรมาเลยพ่อเสริฐบอกว่า
<laughs> ครับผม เอานี่ครับพี่น้อง
เขาเรื่อง รับนะตัว
ครับผมลาวพัฒนาครับ
เออพอจะอัดอัดเล่าพอจะเล่าก่อนพอมันย่ำเหมือนย่ำมาแรงเลยเดี๋ยวมันบ่ว่างพอ เอฟ ซี ของจะว่าพอเสร็จว่างย่ำมาแรงเขาจะโทรมาเขาจะบ่ใครว่างสาย
อืม ครับผม เอาเลยครับพ่อบัน
เอา มาวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนแปดปีหกหก
ครับผม
วิ่งเด่นเก้า
วิ่งเด่นเก้า
รองสาม
รองสาม
กันหก
กันหกครับผม
อ่า วิ่งลูดเก้ากับสาม
วิ่งลูดเก้ากับสาม
นี่แหละตัวนี้แหละตัวสำคัญของมูตัวมันรุดยาก
สำคัญเลยครับผมว่าหันนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
อืม เออเนี่ยตัวมันรุดยากตัวนี้แหละอ่าอ่าจับคู่ประเสริฐจับให้ทั้งเบิดมีอยู่อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทั้งเบิดสิบหกหางแต่ว่าประเสริฐตัดลงมาเหลือหกหางเน้นให้สองหาง
ครับ อันนี้
เอาให้อ่า
บนล่างบ่ครับ
อ่าบนล่างไปเลยแต่ว่าให้สิบหกหางให้ไปเบิ้งแต่ว่าตัวให้ซื้อให้ซื้อหกหาง
ครับ
แล้วเน้นให้สองหาง ครับมือวันจันทร์นี่
เดี๋ยวได้พอไอ้ที่ว่า มีมีเน้นป่ะครับผมวิ่งรูดนี่
อ่าวิ่งรูดมีเน้นบ่จี ถ้าวิ่งรูดว่ามีเน้นบ่พอเสริฐเน้นไปอยู่ที่เก้า
เน้นเก่าคือเก่าครับผมงวดว่าหันกันเน้นเก่า
อ่า
แล้วลักหน่วยครับผม พอว่างไปไป
อ่าหลักหน่วยหลักหน่วยบ้างหรือบ้างหรอหลักหน่วย
หน่วยบน
หน่วยเก้าสามแปดสอง
มื่อนี้งวดนี้ได้สามสี่ตัว
อ่าพี่ตัวพอตัดพอตัดเดี๋ยวที่สองคือเขา
เก้าสามแปดสอง
อ่าตัดมาอยู่ที่เก้ากับสามคือเขา
อ๋อครับผม
อ่าบัดที่นี่ก็อ่า ชุด อ่าชุดสามตัวเอาชุดสามตัวกัน
ครับผม
อ่าสามตัวห้าหางห้าสามสาม
ห้าสามสาม
หกสามสาม
หกสามสาม
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
หกเก้าเก้า
หกเก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
อ่าโอเค อ่าชุดสองตัว เอาบนล่างไว้ได้พอมาประเสริฐไข่ไข่ปลายหางก็ไข่เป็นเป็นเป็นแค่หน้าทางเปรียบเทียบประเทศมีเกจิอาจารย์ท่านอื่นเพิ่นมาตรงกับประเทศเอฟซีอยากดึงไปซื้อกันแล้วแต่ตามใจแต่พอติดต่างหาก
ครับผม ครับ
อ่า หกศูนย์ห้าหก
หกศูนย์ห้าหก
หนึ่งหกสี่สอง
หนึ่งหกสี่สอง
สี่เก้าหกสามมันนี่แต้มไว้สองตัวนี่
สี่เก้าหกสามแต้มไว้ดีครับ
อ่าแต้มไว้เอา
ครับผม
ครับนี่ก็สองหกสามสาม
สองหกสามสาม
อ่าวงกลมสามสามไว้
ครับ วงกลม สามสาม
อ่าแปดสองสามสี่
แปดสองสามสี่
แปดสี่สามสอง
แปดสี่สามสิบสอง
หนึ่งแปดเก้าเก้า
หนึ่งแปดเก้าเก้า
วงกลมเก้าเก้า
ครับผม
แล้วก็สามเก้าหกสี่วงกลมทั้งสองตัว
สามเก้าหกสี่
อ่าบัดที่นี่ตัวที่พ่อเสริฐไข่ซื้อเน้นๆแบบที่ว่าพ่อเสริฐมั่นใจว่ามันน่าจะมากก็คือสามสามกับเก้าเก้านั่นแหละไอ เอฟ ซี เพิ่นจัดไป
โอ้เลขเบิ้ลมาครับ
แม่น
สามสามเก้าเก้า
เป็นห้างเลยสามตัวพ่อเสริฐอะสังเกตเบิ่งเลขสามตัวละ
ครับผมโอ้เลขสามตัวแมนอยู่ครับผม
อืมพอพ่อเสริฐพ่อเสริฐมั่นใจว่าถ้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 ามันมาเบิ้ลถ้ามันมาบนมีโอกาสติดสามตัวเลยนะ
ครับผม
ที่มีโอกาสที่นะ
ครับ เลขเบิ้ลกัน ถ้า เล่นก็เล่นง่ายอยู่ครับผมเล่นบ่
อ่ะ
ไล่
ถึงว่ามันก็เบิ้ลซี่ซี่พอเสริฐกับมันใจซี่มันใจซี่แห้งเนี่ยเมื่อกี้เราบ่คิดว่ามันจะไปเบิ้ลจังซั่นแหม
<laughs> แม่นอยู่ครับโอ้เสียดายนะ
พอเสริฐนึกว่ามันนึกว่าจะว่าซี่เก้าพุ่นนี่เลขนะ
โอ้เนาะ
จังแยกทางไปบ่เนี่ย
แยก แยกทางกันลงรางคนหนึ่ง ครับอยู่
อ่าไอ้ เอฟ ซี เขาเจ้าโชคมาสำหรับแนวทางตาตาเซียนอ้าวโอ้ยพอเสริฐบ่ได้เฮ็ดวิ่งรูดให้เพิ่นสั่งว่านี่เอาบ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังถ้าเขาเจ้าขอมาเดี๋ยวพอเสริฐจัดให้
วิ่งลูด สี่วิ่งลูดเก้ากับสามมันบ่ครับ
บ่แม่นอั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 นชุดวินชุดวินโอ้ผิด
หึ
ชุดวินชุดวินบ่ได้เฮ็ดให้เขาเจ้า
โอ้ชุดวินบ่ได้เฮ็ด
เออเริ่มเริ่มเริ่มเขียนให้เขาเจ้า
อ๋อบ่เป็นหยังล่ะครับผม
เออ บ่บ่ลงไปยังเอาเอาเอามันสิถือมันก็ถือ
ครับ แต่ว่าขอทวนนั่นหลักหน่วยแป๊บหนึ่งพอ หน่วยหน่วยหน่วยนี่ได้แยกบนล่างบ่ครับผมหรือร่วมกัน
อ่าถามว่าแยกบนล่างบ่ถ้าจะแยกบนล่างพ่อเสริฐก็จะจะแยกอ่าอ่าแยกบนเนี่ยเป็นเก้ากับกับแปดแยกล่างเป็นสามกับสองเอาแค่นี้ล่ะ
ครับผม
อืมนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะที่แยกให้ถ้าจะแยกบนล่างนะเออสามสองเป็นล่างเก้าแปดเป็นบน
โอเคครับผม
เออเออ แต่ว่าที่บอกที่แน่ๆคือพ่อเสริฐแยกมาหลายงวดเรามันปีนเท่าที่ละปัญหามันน่ะ
อ๋อ ไม่ได้อยากร่วม
เอออย่างร่วมเธอไอ้ที่ว่าไอ้อ่าไอ้ไอ้ทำว่ารักน้อยงวดเมื่อกี้เนี่ยก็ตีว่าตีล่างก็ตียุ่นมา
ล่างเขา
ล่าง มันเทียบบนที่มันเป็นหลักสิบบัตรเนี่ย ปัญหามันเนี่ย
ครับ
เออบนเป็นหลักสิบตลอดเลยเดี๋ยวนี้ กาพวกพยายามก็เอาตัววิ่งรูดอะตัวสำคัญคือว่าจะจะไปวิ่งไปรูดอะหรือว่าจะไปเปรียบเทียบกับไอ้อาจารย์ท่านใดกับที่ว่ามันมันใกล้เคียงกันกับเอาตัววิ่งรูดกับตัวตัวเด่นตัวรองตัวกันเนี่ยไปเปรียบเทียบ
อืม ครับเก้า
เพราะฉะนั้น
กับสาม
ทุกมือทุกแนวทางจะเป็นแบบนี้แต่แต่ตัวเด่นตัวรองตัวกันออกมาก็คือตัววิ่งรูดก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ
ครับผม
แต่ผู้บ่เข้าใจก็อู้เรียกประเสริฐคือหลายแท้ ตอนนี้คือคือเขาเจ้าบ่เข้าใจแต่บอกสุดท้ายสุดท้ายเราเพิ่นเน้นให้แค่หางสองหาง
ครับ
ต้องเบิ่งให้จบต้องฟังวิดีโอให้ละเอียด
ครับ
อืมมันจะบ่ได้เสียเงินหลาย หรือเจ้ามักเม็ดเดียวเจ้าก็จัดไปที่จะมักตัวใดอ่ะที่พ่อเสริฐจะลงไปแต้มสีให้น่ะ
ครับผม
อ่า บางที่พ่อเสริฐให้ไปเจ้ามาให้ไปเนี่ยอ่าเก้าสามหกเนี่ยบางที่มันออกเก้าหกก็เป็นแค่ไหนผมบอกว่าพ่อเสริฐให้ห้าน้อยตัวเดียวกันนี่แหละ
ครับ
มันก็ไปออกเก้าหกทั้งหกสามทั้งสามหกว่าเนี่ยแบบเดียว
โอ้นี่แหละครับผม อยากให้แดงสันนะครับ เอา
แต่ว่าแต่ว่ากันบ่ตามความฝันมันขึ้นนี่มันขึ้นกับฝันแปลกๆอยู่
เอ็นความฝันนี่เว้าใน ลาวหรือเว้าอยู่ในไทยครับ
ไอ้ความฝันนี่มันเป็นเลขไข่ฝุ่นละแต่ว่า
อ๋อ
เกิดที่บอกขึ้นๆว่าว่าฝันแปลกๆให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้ได้วิเคราะห์ไว้
ครับ
พอเกิดฝันว่าคล้ายๆกับขี่กระเตอค่าข้อเลยค่าขี่กระเตอออก เป็น
ครับผม
เป็นปิงสามตัวไหม
เอา ปิงสามตัวออกจากปาก
อ่า อันนี้อันนี้เป็นเป็นปริศนาธรรมไว้ขึ้นเกินไว้แต่ว่าหอดมือพันท่งพอเสร็จพันท่งไปก็ต้องคอยติดตามไป
ครับพ่อ
เอออันนั้นเรียกบอกเรียกความฝันได้สิหรอก
โอ้ ครับ
ตัวเลขบ่ทันเห็นดอกตัวเลขอะ
เอาสำหรับ แนวทางเล่าวกะ นำเสนอสู่พี่น้องจี้เด้อครับผมครับขอบคุณ
เออเอาที่หมายเลขโทรศัพท์ไปอีกเราเอฟซีประกาศติดตาม
พ่อเสริฐ ได้ครับพ่อ
ถ้ากันดูน้ำ
ครับผม
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
สี่สามศูนย์เก้า
สี่สามศูนย์เก้าครับ
เออค่ะกับ เอฟ ซี ค่ะถ้าถ้าถ้าทุนหลายก็จะสับประห่วงนะถ้าน้ำเด็กจับคู่หลายไอ้เน้นไปตัววิ่งรูดท้องบริขาดทุนเนี่ยตั้งอ่าว่าเนี่ยเขาเจ้าก็ได้ค่าประทูค่าอย่างอยู่
ครับผม ครับ เบอร์เบอร์นี่นี่ โทรหาพอเอาไลน์หรือว่า add ไลน์ได้เลยครับนี่
add ไลน์ได้เลย add ไลน์
โอ้ add ไลน์ได้เลยครับผม
แม่น add ไลน์ได้เลยโทรโทรก็ได้
add ไลน์
add ไลน์ก็ได้แต่ว่า
ครับ
add ไลน์ add ไลน์มันมันจะมันจะเข้ามาได้คำว่าอ่าเข้ามาในไลน์ซื่อแต่มันบ่ทันได้เข้าอยู่ในกลุ่ม
โอ้ต้องเข้าไปที่กลุ่มต่างหากอีก
อ่าเข้ากลุ่มถ้าถ้าเข้ากลุ่มนี่พอเสือก็มีอยู่สามกลุ่มแยกให้ถ้า เอฟ ซี บ่บ่มีทุนทรัพย์หรือว่าอยากเข้ากลุ่มบ่เสือมันจะมีกลุ่มฟรี standby ให้กลุ่มฟรีนี่คือ รับบ่อั้นคือกันแต่ว่าไอ้เจ้าต้องรู้จักแต่แนวทางของรัฐบาลไทยแค่นั้น
อืมครับ
อ่าถ้าถ้าถ้ากลุ่มที่ว่าเขาเจ้าเขามาแบบแบบไปมีค่าใช้จ่ายเขาเจ้าก็จะเข้ากลุ่มพี่พี่ก็จะมีหลากหลายแนวทาง
ครับผม เอาจังได้ก็โทรไปสอบถามพอได้เด้อครับผม
อ่าเขาเจ้า แมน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 นะ
ครับ เอาก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผมครับผมพี่ก็ต้องพวกมันครับผม
ครับพ่อสวัสดีครับ ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อเสริฐอย่าเผลอครับพี่น้องเนาะอย่าเผลอครับผม ติดไว้นำจักหน่อยครับ เปรียบเทียบตัวเด่นตัวชนหลายๆอาจารย์นะครับผม ครับ เด่นเก้ารองสามกันหกครับพี่น้องเนาะวิ่งลูดเก้ากับสามเน้นเก้า หน่วยบนเก้ากับแปดหน่วยล่างสามกับสองครับผมครับสามตัวก็จะมีเลขเบิ้ลได้ครับผมหาสามสามหกสามสามสามเก้าเก้า หกเก้าเก้าศูนย์เก้าเก้าครับผม สองตัวก็จะมีหกศูนย์ห้าหกหนึ่งหกสี่สอง สี่เก้าหกสาม สองหกสามสาม แปดสองสามสี่ แปดสี่สามสองครับผม หนึ่งแปดเก้าเก้าแล้วก็สามเก้าหกสี่ ตัวเน้นสองตัวมีสี่เก้าหกสาม สามสามเก้าเก้า สามเก้าแล้วก็หกสี่ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับส่วนเลขไทยกับวันที่ยี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับผม ถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน ครับลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ ครับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ